อิหยังก่อ 974 เอาคือวางซั่น 974 ตัวอื่นบ่ได้บ่ ได้แต่ 974 ตัวเดียว
เจ๊ได้ตัวใดเจ๊
ของข่อยก็วิ่ง 9 กับวิ่ง 5 แล้ว
มัก 9 นะยะนี่
โอ้ ผู้หนึ่งมัก 9 ผู้หนึ่งมัก 7 ใส่ละผู้มัก 4 บัดเนี่ย สร้าง
อาจารย์เพิ่นมาบอกพ่อใหญ่ให้ซื้อเอาเลข
ว่า
เพิ่นมาจับลอตเตอรี่ให้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ผู้รับเหมานั่นล่ะ เพิ่นมาจับให้ 73
นี่
นี่เตี้ยเอาตัวนี้ว่าหั่นล่ะ
ตัวใดก็
73
73
แม่น เพิ่นมาบอกสองมื้อ สองมื้อหรือสามมื้อวะ สามมื้อล่ะ
อาจารย์เฮานี่
อาจารย์เฮา แม่น เพิ่นย่างมาเล่นนำเจ้าลอตเตอรี่มา พอดีเพิ่นมาเปิดให้เบิ่ง อาจารย์ก็เลยย่างมา มาบอกหัวหน้า นี่เฒ่าเตี้ยเจ้าเอาตัวนี้นี่ มันมีสองใบ เจ้าเอาไปเลยว่าหั่น
เออ
เบิ่งนั่นเลยขายมันเป็น 73 เพิ่นดึงให้เลยไหม
โอ้ อาจารย์ดึงให้เลยบ่
แม่น อาจารย์ดึงเอาให้เลย
73
ครับ
ข่อยก็ได้นำหมู่อยู่สองใบ 73 073 กับ 173 ข่อยได้อยู่
073 ตัวเดียวกับพ่อใหญ่เลย
บ่
พ่อใหญ่ก็ 073 เหมือนกัน
สาธุ
พ่อใหญ่ 073 สองใบเลย
073 กับ 173 ข่อยได้ ของพระอาจารย์เพิ่นดึงให้แม่นบ่
แม่นครับ แต่ผมมันติดเก้า แต่ในใจผมเลย ผมว่าสิซื้อเท่าไหร่สามตัว
ได้ซื้อตัวใด
ซื้อ 95 96 97 ซะมันน่ะ
95 96 97
ครับ
95 96 97 แต่ว่าอันเลข 73 มันเลขพระอาจารย์ดึงให้ 073
แม่น
นั่น เข้าแล้ว
มันก็เพิ่นบอกยาคูเค ยาคูเคก็เอา 73 กับ 83 ยาคูเคก็ดึงเอาตัวสองใบนี่
73 กับ 83
73 กับ 83 ของยาคูเคมา เจ้าได้มามี 73 83 ยาคูเคดึงเอาเบิดเลย
เอาหมดเลยมีเท่าใดเอาหมด
แม่น ได้เอาเบิด ของยาคูเคก็ได้
มีเท่าใดเอาหมด พี่น้อง 73 กับ 83
ครับ
เจ้าท่านได้ได้ไว้ไปฮะนี่เจ้าท่านได้ได้
ฮะ ผมได้ใบเดียว
เจ้าฝันดีบ่บัดนี้
ผมก็ซื้อลอตเตอรี่เป็นผมถามว่าฝันบ่ มันก็
เจ้าได้ตัวใด ได้ 73 หรือ 83
ผมมักเก้า แต่ผมก็เชื่อในความฝันผมคือเก่าแหม
โอ้ เจ้าฝันวางใดนี่ เอา ข่อยตีให้
มันก็ฝันเห็นพระคือเก่านี่ล่ะ
โอ้ย พระก็พระหยัง พระคนหรือพระพุทธรูป
พระคนคือเก่านี่นะ
พระคนมันก็ตีได้หลายแบบดิ ตีได้แปดได้เจ็ดดิ
จังว่านั่นเนาะ
เจ้าไปตีพระพุทธรูปจั่งใดก็ตีเป็นเก้านะ
ผมฝันเห็นพระคือเก่านะ
พระน่ะ พระคันเป็นพระคนนี่ตีได้เป็นแปดเป็นเจ็ด เออ นั่นละ แต่ว่าคันพระพุทธรูป
ผมมักเก้า ผมมาฝันเห็นพระเนี่ย ผมก็ นี่ยังว่าได้ไปซื้อ 95 96 97
95 96 97 เออ แสดงว่า
แต่ก็ได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนำเพิ่นเบิ่ง
แสดงว่าอันลอตเตอรี่นี่เจ้าเอาของพระอาจารย์แม่นบ่
แม่น นำเพิ่น เพราะว่าเพิ่นดึงให้ผู้หญิง
ข่อยดึงลอตเตอรี่แล้วแล้วข่อยขึ้นไปไหว้เพิ่น เพิ่นว่าจั่งใดเจ้าฮู้บ่ เพิ่นบ่รู้ว่าข่อยดึงลอตเตอรี่เด้
เออ
ข่อยดึงปุ๊บ ข่อยเลยเอาเงินไปถวายเพิ่น ไปไหว้เพิ่น
เออ
อันโชคๆ หมานๆ เด้อ ขอให้รวยเด้องวดนี้พะนะ เอามันสิรวยมาได้จั่งใดล่ะอาจารย์ คันบ่โปรดภัย มันสิมีมาล่ะแหม ว่าซั่นลาวว่า ลาวเว้าจั่งซี้เลย ข่อยซื้อเด้ บ่ เดี๋ยวข่อยสิเอาให้เบิ่ง
ครับ
ข่อยซื้อแล้วข่อยจั่งค่อยขึ้นไปหาเพิ่น เพราะว่าข่อยก็ได้ยินจากทางลูกศิษย์เพิ่นก่อน ก่อนที่สิไปหาเพิ่นนะ ทางเสี่ยน็อตนะ
อ๋อ
บัดนี้ลาวบอก
แกถืกแต่ละเทื่อ
โอ้ย ลาวถืกมีแต่หลักล้านเนาะ
คันว่าลอตเตอรี่ คันว่าแกมีแกกวดซื้อ แกมั่นใจตัวใดแกกวด
ลาวสิมั่นใจเลขอาจารย์มากที่สุด เสี่ยน็อต
นี่ก็ส่วนมากแล้วคนซื้อเยอะนะหมด มีแต่ซื้อเลขอาจารย์
ซื้อถืกนำอาจารย์ ลาว ข่อยถามลาวคักแล้ว ถืกแต่นำอาจารย์ล่ะ
มาถืกแต่เทื่อเพิ่นถืกบ่แม่นว่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นถืก ถืกบ่แม่น
นี่ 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 ข่อยซื้อ นี่เห็นบ่ นี่เลขเพิ่นบอก เสี่ยน็อตบอกข่อย 173
ครับ
137 แต่ว่ามันได้ตรงนี้ อันนี้ข่อยซื้อเลขรถข่อยไว้นำนะ มันได้ตรงกัน
อ๋อ มันตรงกัน มื้อนั้น 37 มันบ่มี มันมีแต่ 73 อาจารย์มาย่างมา นี่ เตียตัวนี้ ดึงปัดให้เลย
สาม ถ้าทันโตตรงของเพิ่นนี่เป็น 37 หรือ 73
ผมว่าน่าสิแม่น 37 นะ เพราะว่าไปเบิ่งอะ 37 จำเพิ่น มันมีแต่ 73
เพิ่นบอกว่า 137 เพิ่นว่า
นั่นน่ะ
นั่นแหล้ว เรื่องของเรื่อง
มัน 37 มันบ่มีเลยไปเบิ่งมัน เพราะว่าเพิ่นไปด้านหน้าก่อน เพิ่นจังมานี่เนาะ ยาคูเคก็ยุ่มเอาอยู่หั่นบ่แห้งแล้วแหม
เออ มีเท่าใดเอาหมดแล้ว ยาคูเคก็ได้
แม่นครับ
บ่จ่งไว้ก็หวังว่าสิเอารางวัลที่หนึ่งคักๆ ล่ะว่าติ ลาวก็ได้ ผู้ใดก็หวังเนาะ
นี่ก็งวดที่ว่าออกกันนั่น 906 ยาคูเคก็ได้นำเพิ่นบ่น้อยๆ เลย
บ่ 906 คือว่าได้ 2 ล้านกว่า
แม่น
คือว่าลาวได้ 2 ล้านกว่าซั่นดอก
สิแม่นอยู่ดอก เพราะว่างวดนั้นเขาว่าถืกกันเบิดบ้านเลย 906
แม่น ข่อยได้ยินอัน
เบิดบ้านเลย
ข่อยได้ยินอัน
สงกรานต์
เพิ่นว่าลาวถืก 2 ล้านกว่าว่าซั่น
ยาคูเค ยาคูเค
แต่ว่างวดนี้นี่คืออัน 073 นี่ลาวเมี้ยนไว้หมด ลาวเอาไว้หมด 73 นี่
73 กับ 83 ยาคูเคเรา แต่ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็สิถึงว่า 73 37 คือกันนี่ละ เดี๋ยวมันเลขตัวเดียวกันเนาะ มันก็บ่แน่หามัน
เลขตัวเดียวกันมันอาจสิ แต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าสิซื้อตัวตรงของพระอาจารย์ เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นมักสิให้จั่งซี้ เลขเพิ่นมันบ่ได้กลับ แล้วก็จะบ่โตดพร้อม
งวดบางหันเนี่ย พอออกไม่ออกในบ้านแตกมาเต็มอยู่บ่ล่ะ
แต่หึง
แตกมาเบิด มาคุ้มขอเพิ่นให้เพิ่นบอก เพิ่นก็บ่บอกเลย
งวดว่างหัน
แม่น
เพิ่นบอกอยู่เด้ เพิ่นบอกบัดสุดท้าย เพิ่นว่า 5 โมง 6 โมงจั่งออกมาเอาเด้อ
เพราะว่าช่วงเพิ่นฉันเพลคนเต็ม คนมาถ่าเอาเนาะ พวกไม่ออกในบ้าน มาทางอื่นก็หลาย มานั่ง เพิ่นฉันก็แล้ว เพิ่นก็ย่างเข้าห้องน้ำเลย เพิ่นก็บ่บอกเลย
เอา เพิ่นบ่บอกดอก
เพิ่นว่าคนหลาย เพิ่นสิบอกตอนคนน้อยๆ
เพิ่นสิบอกตั้งแต่อันลูกศิษย์กับนั่น แต่ว่าแต่ข่อยมาเฮ็ดคลิปนี่ ข่อยก็บ่เคยถามเลขเพิ่นเด้ ข่อยบ่กล้าแหม ข่อยก็บ่
ผู้ใดมาเพิ่นก็ว่าฮอดคาดสิมา มันก็สิมาดอก ดวงใกล้แล้วล่ะ เพิ่นก็ว่าไป
เออ ระวังซั่นล่ะ แต่ว่าข่อยหยิบลอตเตอรี่ซุมนี่ล่ะ ขึ้นไปหาเพิ่นน่ะ ข่อยหยิบแล้วข่อยยังค่อยขึ้นไป บัดนี้ข่อยขึ้นไปไหว้เพิ่น อันนี้หยิบทีหลัง อันนี้ พระเพิ่นเอาพระให้ มัน อันนี้เป็นเลขท้ายพระ
อ๋อ
เออ เพิ่นเอาพระให้ แต่ว่าออกฮานอยสามตัวตรงๆ โอ้ เห็นบ่
ครับ
ออกฮานอยสามตัวตรง นั่นล่ะ เลขพระ โอ้ เลขอันที่ว่าพระพุทธรูปเพิ่นเอาให้แหม ข่อยไปถวายเงินเพิ่นให้ มันเป็น 578 บัดนี้ออกฮานอยสามตัวตรง
ฮานอยสามตัวเลย
โอ้ย ข่อยละเดียใจยังว่า แต่ว่าข่อยหยิบแล้วข่อยเลยขึ้นไป เอ้า รวยๆ โชคๆ หมานๆ บัดนี้ อันบัดที่นี่ว่าซั่นว่า เลยว่ามันเป็นสิรวยหม่องใดล่ะอาจารย์ คือจั่ง <laughs> ซื่อๆ เฉยๆ อยู่ แต่ว่ามันสิมาล่ะแหม ถึงยามมันว่าซั่นแล้วว่า
เพิ่นเอาบอก บอกผมเนี่ยว่าเพิ่นให้ผมก็ให้เที่ยเดียว
เพิ่นเว้าบ่
ช่วงเดือนกุมภาเพิ่นบอกผม ผมก็ถืกนำเพิ่นอยู่ ถืกใส่วันเกิดเจ้าของพอดีหั่นล่ะ ถืกทั้งลาวทั้งไทยในมื้อเดียวกันนะ แต่วันที่ 16 กุมภานะ เพิ่นบอกมา มื้อใดมันก็ไปหาจุดธูปเอาโลด โพนใดมันก็ไปโลดว่าซั่นนะ เห็นตัวใดมันก็ซื้อเอาโลดว่าซั่นนะ
เพิ่นว่า
แม่น ผมก็เลยไปจุด จุดมามันก็เหมือนกับมันออก 17 ยังว่า เออ 17 เลขล่างวะ
เออ
เนี่ยผมไปจุดธูปอยู่ของโพนปลวกโพน
จุดธูปโพนปลวกบางหัน เออ เจ๊ตู่ก็สีมักๆ อยู่ แต่ว่าเหลียวเบิ่งแล้วเหลียวเบิ่งอีกอยู่ ครับ โพนปลวกอันก็ได้
อันนี้งวดที่สองมา งวดที่ว่ามันออก 52 อัน ผมไปจุดไว้บ่ายโมง วันนี้ผมเฮ็ดงานเพิ่น หรือบัดนี้ใครสิเขาไปซื้อเพิ่นว่าเพิ่นปิดแล้ว
เออ
มันก็แต่ตรงๆ เลยแหละ อันเลขธูปมามันได้ 152 มันออก 52 อีหลี
จุดอยู่โพนปลวกนั่นแม่นบ่
แม่นครับ นะโพนปลวก เพราะผมถือของหวานน้ำแดงยังมาถวายเพิ่นอยู่หั่น แล้วก็เอาผ้าซื้อผ้าสามสีเจ็ดสีออกมาผูกไว้หั่น
ใส่โพนปลวกหม่องใด เอาซี้ไหม
เด้นั่นเด้
โอ้ นั่นบ่
มีห้อยผ้าสีผูกอยู่นั่นน่ะ
เอาเฮ็ดใดเฮาสิได้จุดบัดนี้ บ่มีเลข บ่มีธูปเลข
เออ แต่เขาเลยผมมักจุดเพิ่นแล้วช่วงแลง
ช่วงแลง ครับ เจ้าสิจุดบ่งวดนี่
แต่ว่าสิจุดอยู่
เจ้าจุดมื้อใด
ไม่จุดมื้อเลขออกนั่นแหละ
โอ้ย มื้อเลขออกมันสิทันกันบ่
ว่าส่วนมากเลยครับ มันจุดเอาเลขลาว ผมก็สิจุดอยู่หั่น จุดเลขไทยผมก็จุดอยู่หั่น แต่คันมาจุดเลขไทยผมสิจุดมื้อเลขออก ผมไปจุดสองเทื่อ จุดสามเทื่อ ก็เข้าทั้งสามเทื่อเลย
นั่นลอตเตอรี่มาแล้วนั่นนี่นั่น
ซื้อแล้ว ผมคนบ่ค่อยมักซื้อหลายเลย
เอารางวัลที่ 1 มาให้ช่างบ่ นั่น มาเอาแม่ช่าง เพิ่นเอารางวัลที่ 1 มาให้ มา มา ผู้ใดสิเอารางวัลที่ 1
เสาเลยวะ ฮะ เสาเลยวะ
เอาพี่น้อง มาเบิ่งรางวัลที่ 1 เพิ่นมาขายฮอดวัด อาจารย์เพิ่นบ่อยู่
มันสิสาบ่คิดว่า
บ่เป็นหยัง เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นนั่นเพิ่นก็บ่ให้คือเก่า
มีคนเหลือหลายบ่
ป๊าด มาถ้าแม่ 73 ลาวเหลือเอเล่เลยนี่ 73 37 อยู่ไส 37 เจ้า ใส่ 37 เจ้า นี่ไงป้าด เจ้ามาซ่า มีเท่าใดเพิ่นเอาหมดนี่นี่ รุ่นนี้ล่ะ ผู้น่ะ 38 ก็ยัง สร้าง 38 ก็ยัง 37 ก็ยัง 73 ก็ยัง
บ่มีเงินแล้วผมก็ได้
ป๊าด เรามาซ่าโพด
ช่วงฉันเพล
อุ้ย เพิ่นไปแล้วเพิ่นขึ้นรถไปแล้ว
บ่ อ๋อ เพิ่นบ่อยู่ติมื้อนี้
บ่อยู่ เพิ่นบ่อยู่มื้อนี้ เพิ่นไปแล้ว เจ๊ตู่ถวายเงินแล้ว เพิ่นก็ไปแล้ว แม่ ข่อยคืออยากได้แต่ว่า
37
37 38 เอเล่เลย ใบชุดเท่าใดนี่
ชุดละ 200 ค่ะ
ข่อยมีเงินบ่เนาะ สาธุเด้อปู่ ลูกสิเอาหมดตักเลย ข่อยเชื่ออาจารย์ต้อม
อ๋อ
ข่อยเชื่ออาจารย์ ชุดละ 200 เนาะ สาธุเด้อปู่เด้อ สั่น ข่อยหยิบลอตเตอรี่แล้วข่อยสั่น
มันสิมีโชคอยู่ดอก
ที่น่ะ 38
นี่แล้วเงินบ่มี นี่ได้ไปแค่ใบเดียวแล้ว ผมซื้อเอาแค่ใบเดียว
โอ้ย คันแม่นเจ้ามาวันไหน เพราะว่านี่เป็นเลขตัวนี้ อาจารย์เพิ่นปล่อย เพิ่นปล่อยเลขตัวนี้
ไปเขานี่
อย่าฝาก เจ้าอย่าฝาก
บ่ฝาก บ่ฝาก
ขอให้ลูกวิดทุกข์วิดยากเด้อ งวดนี้ เชื่ออาจารย์ ขอเชื่ออาจารย์เด้องวดนี้
38 นั่น
ปล่อยไปหานั่งร้านนะ พี่เอานั่งร้านตัวนี้เลยเหรอ ฮะ ไหนวะ
เดี๋ยว
37 เอาบ่
ใช่ล่ะ 437 อันนี้ เดี๋ยวจะมีคนอยู่ เออ ดึงมาโลด คันมันบ่พอจะเอาขึ้น
เอาตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวก็ไป เจ้าก็จะเป็นหน้าเสาสองต้น มันเดี๋ยวเจ้าเอาทั้งสามมันอยู่ไกลกัน ปูนเฮาสมนี่
ข่อยมาแต่เช้า ข่อยก็สิมาเอารางวัลที่ 1 นี่ล่ะ ช่างหนวดเจ้าเอาบ่นี่ พี่น้อง เจ๊ตู่สิเอารางวัลที่ 1 อยู่วัดท่าสะแบง อยู่วัดท่าสะแบงค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เป็นพยานเด้อนี่ผู้ขาย มา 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 มารวย รวย รวย นี่หมู่เจ้าสิรวยมื้อนี้ล่ะ พอดีอันทางหน้าเขาเจ้าบ่อยู่ มันก็เลยเหลือออกมาหาเฮา เออ ทางหน้าเพิ่นขึ้นรถหนีแล้ว เลยเหลือมาหาเฮา ยาคูก็ไป พระอาจารย์ก็ไป ฮะ ก็ 73 ล่ะ เอเล่ข่อยดึงหมดแล้ว
เออ ผู้ชมให้ข่อยยังไป
เจ้าสิเอาอยู่ติ
เอาตัว
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าฟ้าวจักว่ากัน เอาพี่น้อง ตัวใดเกาะเจ้าว่า
73 73
73 เบิดแล้วเพิ่น
มี ข่อยสิให้ลาวอยู่นี่ นำข่อยนี่ล่ะ เออ เดี๋ยวข่อยสิให้ลาวดอก
73 37 38 เอา
73
คันแม่นทางหน้าเพิ่นอยู่บ่เหลือมาหาเฮาเด้นี่
ยังหาเพิ่น
เอาอาจารย์มาอยู่ครับมื้อนี้
บ่ บ่ เพิ่นไปแล้ว
หาเพิ่นให้ก็พอได้นำเพิ่นจักใบเนาะ
ข่อยมาลำถวายเพิ่นมื้อเช้านี่ โอ้ย จะได้หนึ่ง สอง
โตโตคือนั่นมาให้เงินโตโต โอ้ โตโตก็อยู่
ห้า
ได้ใช่สิ
เนี่ยพอ
เงินมา เงินมา ถือเงินมานำบ่ ฮะ เออ เออ ไปเอาเงินมาบาทได้ไป เท่ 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 พาไปเอาเงินบาทได้เท่ พาลอยไปเอาเงินบาทได้